แนวคิดการเล่นเนี่ยสมดุลนะครับ หากเกมตามนะครับ เราสามารถกดบุกได้นะครับเพื่อนๆ หรือในกรณีที่ทีมเรา OVR เยอะกว่านะครับ แล้วเกมยังเสมอนะครับ เราก็สามารถกดบุกได้เช่นกัน ก็เดี๋ยวมาดูแผนกันนะครับสำหรับแผนที่เหมาะกับแท็กติกที่ผมบอกไป แผนแรกเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือ 4-5-1 นะครับ 4-5-1 สามารถใช้แท็กติกนี้ได้เลย แผนที่ 2 ก็คือ 4-1-2-1-2Y นะครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า 70,000 คนนะครับ บริการเติมเกม ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับเกม FIFA Mobile ของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over_tophub อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแจกเทคนิคลับนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าเทคนิคนี้เนี่ยใช้ได้หลายแผนมากนะครับ และต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากนะครับเพื่อนๆนี่ฮะสถิติของผมเนี่ยก็คือ ชนะรวดเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นสีแดงๆนะครับ นั่นก็คือการแพ้โปรนะครับ คือผมเนี่ยชนะ 3-0 นะครับ แต่ว่าจบเกมเนี่ยผมแพ้ 0-6 นะครับเพื่อนๆ ก็ทำให้สถิติเนี่ยขึ้นเป็นสีแดง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคือผมชนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า แค่เราชนะอีกตาเดียวนะครับ เราก็จะได้ขึ้นตำนานหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับแท็กติกอันนี้นะครับ นี่ครับกดแรงมาเลยครับ แล้วเราเจอกับสเปอร์นะครับ OVR ของเขาเยอะกว่าแน่นอนนะครับเพื่อนๆ เยอะกว่าทุกตำแหน่งเลยนะครับ กองหลังผมเนี่ยแค่ 125 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ID นี้เป็น ID รองนะครับ เคมีเนี่ยแค่ 96 เองนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ OVR เขา 134 นะครับ นี่ฮะทีมผม นะครับ เคมี 96 นะครับ กองหน้าผมเพื่อนๆอาจจะมองว่าเป็นตัวที่แพงนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเลวานในโหมดนี้นะครับ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ แล้วมาดูจังหวะนี้ฮะลาคัวครับ คูมันครับ เบิร์กแคมป์ครับ ก็วันนี้ก็ได้รีวิวนะครับ เบิร์กแคมป์ และก็คูมันด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่า 2 ตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าราคามากนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ในโหมด Manager ทั้งเบิร์กแคมป์และก็คูมันนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันเลย มาดินี่ฮะเคลียร์มาจังหวะนี้ แล้วกุลิตหลุดมาครับ จ่ายออกมาที่อาแวตครับครอสมาลูกนี้ คูมันโมงสกัดไว้ได้ครับเพื่อนๆโอ้โห เกมรับก็ลงมาช่วยนะครับแล้วเกมลุกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่เติมดีมากนะครับ แล้วจังหวะนี้โอ้โห super save ครับฮิต โอ้โหประตู108ตัวนี้นะฮะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็ผมใช้มาสักพักแล้วนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่หรือใครงบน้อยนะครับ ฮิต108นะครับ เก่งเลย แล้วจังหวะนี้กุลิตยิงไปติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเราได้เตะจากประตูฮะจังหวะนี้ ฮิตเตะมานะฮะ ก็เราสู้กับ OVR 134 นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นธรรมดานะครับที่ OVR เยอะกว่าเนี่ยจะบุกใส่เรา แต่สำหรับแผนนี้นะครับผมบอกเลยว่าทีเด็ดก็คือการสวนนั่นเอง เจซุสครับ ไหลมาที่ลาฟินยา นี่ครับเบิร์กแคมป์นะครับกระชากไปแล้วนะครับ เบิร์กแคมป์108นะครับเพื่อนๆแล้วโดนสกัดไปจังหวะนี้ ได้ทุ่มครับ เบิร์กแคมป์มาที่เลวานดอฟสกี้ เลวานคลอสมาลูกนี้ แล้วเก็บได้ครับการาสโกราฟินยาเอามาที่เลวานนะ เลวานมาที่เบิร์กแคมป์เบิร์กแคมป์เปิดติดครับ แล้วเสียบอลครับจังหวะนี้ ฮาเวตได้บอลครับ เวเนซิอุสเจอกับลาคัวครับนี่สไลด์โอ้โห การเข้าบอลเนี่ยต้องบอกว่าเด็ดขาดมากนะครับ ลาคัว106นะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครติดตามผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้คือลูกรักผมนั่นเอง แล้วมาดูเกมครึ่งหลังกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้เกมก็สูสีนะครับ OVR 129 เจอกับ OVR 134 เนี่ย เล่นได้แบบนี้ผมก็โอเคแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับแท็กติกนะครับก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเกมเรายังไม่ได้ตามนะครับ และที่สำคัญนะครับการที่เจอ OVR เยอะกว่านะครับเราไม่ควรไปปรับบุกใส่เขานะครับเพื่อนๆเพราะมีโอกาสแพ้สูงเหมือนกันนะครับเจอสวนมา ฉะนั้นเราก็เล่นเหมือนเดิมนะครับเล่นค่าที่เซตไว้ นี่ฮะการเข้าบอลนะครับลาคัว โคตรเด็ดขาดเลยครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับสวนกลับครับ คารัตโกมาที่เลวานครับ เลวานก็เล่นได้นะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับในโหมดนี้ เพราะว่าความเร็วเขาเนี่ยไม่ค่อยเยอะ แล้วเลวานจ่ายมาที่เบิร์กแคมป์ครับจังหวะนี้หยอดมาที่ลาฟินยายิงไปชนเสาแล้วคารัตโก้ครับเพื่อนๆโอ้โห1-0นะครับ ต้องบอกว่าลูกนี้มีดวงด้วยนะครับ นี่ครับเบิร์กแคมป์หยอดมาลูกนี้ แล้วยิงไปชนเสาครับลาฟินยา แต่ยังมีดาบ2นะครับการัสโก ก็ 1-0 นะครับนาทีที่ 69 นะครับณถึงตอนนี้นะครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปปรับแผนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็ยังใช้แท็กติกเดิมแผนเดิมได้นะครับ เนี่ย75แล้วครับจังหวะนี้หลุดมาครับกาก้าครับ คลอสมาลูกนี้ นี่ฮะคูมันครับเพื่อนๆ เกมลุกก็เอานะครับเกมรับก็ช่วยได้ดี โฟลเลอร์ฮะจังหวะนี้ ดึงช้านะครับ โฟลเลอร์นะครับเป็นตัวที่เก่งนะครับตัวหนึ่งเลยผมเคย ทำรีวิวไว้แล้วนะครับในโหมดนี้ ถ้าถามว่าโฟลเลอร์กับเลวานใครเก่งกว่าในโหมดนี้ผมบอกเลยนะครับโฟลเลอร์เก่งกว่า แล้ว89แล้วครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับกรรมการเป่าหมดเวลานะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าผมไม่ปรับแท็กติกอะไรเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราเซตไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกมเราตามนะครับเราก็จะต้องกดบุกนั่นเอง เนี่ยเราชนะนะครับ OVR 134 นะครับ Man of the Match เกมนี้ก็เป็นกาลาสโกนะครับ และเรียบร้อยครับเพื่อนๆเราขึ้นตำนานหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับซีซั่นนี้ถือว่าขึ้นได้เร็ว เนี่ย เรามาดูสถิติกันนะครับเพื่อนๆ ขวาเราจะขึ้นตำนานหนึ่งนะครับ นี่ครับเพราะคนที่เราเจอตะกี้นะครับ นี่ฮะทีมเขาค่อนข้างโหดเลยนะครับแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้นะครับเพื่อนๆ OVR 134 นะครับ ก็เจอได้หมดนะครับสำหรับแท็กติกอันนี้ แล้วก็คนนี้นะครับ นี่ฮะผมก็เสมอมาได้นะครับเพื่อนๆก็โดนนำไป 2-0 นะครับและผมปรับแท็กติกนะครับก็คือกดบุกนั่นเองนะครับ ก็สามารถตีเสมอมาได้นะครับ และก็คนที่เราแพ้ 0-6 นะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยโปรนะครับนี่ฮะ โฟลเลอร์กดแฮตทริกนะครับแต่ว่าเราแพ้ 0-6 นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เจอ OVR เท่ากันนะครับก็ชนะได้นะครับนี่ฮะคูมันครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าคูมันเนี่ยเติมมายิงบ่อยเหมือนกัน แล้ว OVR เท่ากันอีกหนึ่งคนครับเบิร์กแคมป์ครับ2ลูกครับแมตช์นี้ ทีเด่นนะครับเบิร์กแคมป์กับคูมัน แล้วก็เจอ OVR 130 ครับเบิร์กแคมป์อีกแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห ของดีจริงๆและเจอ OVR 131 ครับก็มีทั้งเบิร์กแคมป์และก็คูมันเพื่อนๆจะเห็นว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยบทบาทค่อนข้างน้อยนะครับไม่ค่อยได้ยิง แต่ตัวอื่นเนี่ยจะแบกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแท็กติกกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับสำหรับแท็กติกนะครับ ความเร็วนะครับก็แค่1นะครับระยะส่งบอล1นะครับ แนวคิดการเล่นเนี่ยสมดุลนะครับหากเกมตามนะครับเราสามารถกดบุกได้นะครับเพื่อนๆหรือในกรณีที่ทีมเรา OVR เยอะกว่านะครับแล้วเกมยังเสมอนะครับ เราก็สามารถกดบุกได้เช่นกัน การคุมตำแหน่งนะครับก็อิสระ ในส่วนของการบุกนะครับนี่ฮะ1หมดเลยนะครับเพื่อนๆแนวโน้มการส่งบอลนะครับแนวโน้มการเปิดและก็แนวโน้มการยิงนะครับ ก็1หมดเลย การคุมตำแหน่งก็อิสระเหมือนกันนะครับเพื่อนๆมาดูการตั้งรับกันนะครับ เนี่ยการตั้งรับนะครับกดดัน2นะครับระยะห่าง2แล้วก็ความก้าวร้าวเนี่ย3แนวกองหลังก็เป็นการคุมพื้นที่นะครับ ก็ต้องบอกว่าแผนนี้เนี่ยเป็นแผนตั้งรับและก็รอสวนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมก็เอามาใช้กับแผน 4-1-2-1-2Y นะครับแล้วมันได้ผลดีมากนะครับเพื่อนๆนอกจากนี้นะครับก็ลองไปใช้กับแผนที่มันตั้งรับและก็รอสวนนะครับก็ต้องบอกว่าแท็กติกอันนี้เนี่ยใช้ได้โคตรดีเลยครับเพื่อนๆใช้ได้ทุกแผนนะครับสำหรับแผนตั้งรับและก็สวนกลับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าใช้กับแผนไหนได้บ้าง นี่ครับแผนผมนะครับที่ผมใช้อยู่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ชุดกองหลังกับประตูของผมเนี่ยต้องบอกว่าขี้เหร่มากนะครับแต่ว่าเล่นเก่งมากนะครับเพื่อนๆชุดนี้ AI ค่อนข้างดีเลยนะครับโดยเฉพาะลาคัวนะครับ ที่เด็ดมากนะครับแล้วก็ประตูฮิตตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าของดีอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆสำหรับโฮปไม่เกิน 5M นะครับเนี่ย เก่งมากนะครับฮิต ก็เดี๋ยวมาดูแผนกันนะครับสำหรับแผนที่เหมาะกับแท็กติกที่ผมบอกไปแผนแรกเลยนะครับเพื่อนๆก็คือ 4-5-1 นะครับ 4-5-1 สามารถใช้แท็กติกนี้ได้เลย นะครับแผนที่2ก็คือ 4-1-2-1-2Y นะครับ ปกติแผนนี้ก็เป็นสวนกลับอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือรับรอสวนนั่นเองเพราะว่าตรงกลางเนี่ยไม่มีนะครับเวลาเราสวนนะครับเราก็จะออกปีกนะครับแล้วก็ ไป connection กับกองหน้านะครับอาจจะแทงทะลุช่องให้กองหน้าแผน 4-3-3 holding นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ 4-3-3 defense นะครับใช้ได้สบายมาก และนี่ฮะแผนเด็ดเลยนะครับแผนนี้ก็คือใช้แท็กติกอันนี้ได้เลยนะครับ 4-2-3-1Y นะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Y หรือว่า Narrow นะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน รวมถึงนะครับแผนที่เด็ดเลยก็คือแผน 5-3-2 นะครับเพื่อนๆ นี่ครับเป็นแผนลับแบบนี้นะครับ ใช้แท็กติกอันนี้ผมรับรองเลยนะครับว่าดีขึ้นแน่นอน หรือแม้กระทั่งแผน 5212 นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน 4312 ใช้ได้หมดเลยนะครับ แผนที่เป็นตั้งรับ เนี่ย 5221 ก็ใช้ได้นะครับ แท็กติกนี้ต้องบอกว่าใช้ได้หลายแผนมากนะครับ เพื่อนๆไปลองเล่นกันดูนะครับ ผมการันตีให้เลยว่ามันเก่งจริงๆนะครับสำหรับแท็กติกอันนี้ ก็ในการเลือกตัวเราก็พยายามเลือกตัวที่ AI ค่อนข้างดีหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าบางตัวเนี่ย OVR เยอะก็จริงนะครับ แต่ว่า AI ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่สำหรับตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเบิร์กแคมป์แล้วก็คูมันเนี่ยต้องบอกว่า AI ดีมากนะครับเพื่อนๆ เลวานของผมนะครับ ผมก็ซื้อกะมาไว้แลก116นะครับ แต่แต้มยังไม่ครบนะครับ ตอนนี้ก็เลยเอาลงทีมไปก่อน แต่ถามว่ามันเก่งโหมดเมเนไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่เก่งนะครับเพื่อนๆ โฟลเลอร์เก่งกว่าเยอะเลยนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมหวังว่าแท็กติกอันนี้นะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆเล่นโหมดเมเนได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ